สรุปเนื้อเรื่อง Elden Ring พาร์ท สาม จุดเริ่มต้นของคืนปฏิบัติการดาบทมิฬเนี่ยยังไม่มีเหตุผลชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับ แต่ที่รู้แน่ๆเนี่ยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับคือ หนึ่ง ราชินีมาริกาครับผมกับแลนนี่ แล้วก็มีผู้สมรู้ร่วมคิดเนี่ย น่าจะเป็นผู้พิพากษาไรขาด แรงจูงใจของราชินีมาริกาเนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการต่อต้านพระมหาประสงค์นะครับ ส่วนของแลนนี่นั้นเป็นการต่อต้านทวิองคุลีนะครับผมที่พยายามจะครอบงำเธอนะครับ ส่วนผู้พิพากษาไลขาดเนี่ยน่าจะเรียกว่าเป็นความโลภกับ ทิฏฐิทะนงตนอย่างสูงสุดนะครับไลขาดที่ยึดถือตัวเองว่าเป็นแบบระดับราชาของคฤหาสน์ภูผาเพลิงเนี่ยทำไมต้องมาแย่ง เศษเล็กเศษน้อยของวงแหวนเอลเดนแล้วแบบมาทำหน้าที่ตามที่พฤกษาทองหรือว่าทวิองคุลีมอบหมายมาให้เนี่ยมันเหมือนแบบลบหลู่เกียรติของเขามากอ่ะเขาเลยแบบทะนงตนน่ะลุกขึ้นต่อต้าน จากไอเทมชิ้นนี้นะครับผมกรงเล็บลบหลู่เนี่ยก็เฉลยนะครับว่า คืนปฏิบัติการนั้นน่ะผู้พิพากษาไลขาดนะครับได้รับเสี้ยวเกล็ดแทนคำขอบคุณจากแลนนี่นะครับ ในโมงยามแห่งการลบหลู่ที่จะมาถึงในสักวัน ก็แสดงให้เห็นว่าไลขาดกับแลนนี่เนี่ยร่วมมือกันหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกันในการขโมยรูนมรณะนะครับผมโดยรูนมรณะนั้นเนี่ยถูกนำไปทำพิธีกรรมนะครับเพื่อสร้างเป็นดาบทมิฬนะครับผมหรือว่า Black Knight เนี่ยขึ้นมา ดูได้จากธุลีนี้นะครับทิชีดาบทมิฬเนี่ย หนึ่งในนักฆ่านะครับสถิตรูนมรณะในดาบทมิฬสังหารก็อดวินองค์ชายสีทองในคืนปฏิบัติการนะครับ แล้วก็อีกเบาะแสหนึ่งนะครับผมคือคำพูดจากมาริเกตดาบทมิฬนะครับ จากความทรงจำของดาบทมิฬนะครับผม มาริเกตเนี่ยเป็นอสูรเงาตามตัวนะครับหรือจะเรียกได้ว่าเป็นน้องชายบุญธรรมของราชินีมาริกานะครับผม มาริการ้องขอให้ผนึกมรณะแห่งโชคชะตานะครับแต่ว่าหักหลังมันภายหลัง ก็สรุปได้เลยนะครับว่าราชินีมาริกาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคืนปฏิบัติการทมิฬแน่นอนครับ ส่วนจะมีความเกี่ยวข้องกับการตายของก็อดวินองค์ชายสีทองหรือเปล่าเนี่ยก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรตอบได้นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยแลนนี่เนี่ยเกี่ยวข้องแน่นอนครับเพราะว่าเป็นคนปลุกเสกดาบทมิฬสาเหตุก็คือแลนนี่เนี่ยรู้สึกว่าเธอกำลังจะถูกคุกคามและครอบงำโดยทวิองคุลีนะครับ ดังนั้นแผนการของแลนนี่คือการนำรูนมรณะมาทำดาบทมิฬเนี่ยเพื่อสละร่างกายของตัวเองทิ้งนะครับเหลือไว้แต่วิญญาณจะได้ไม่โดนทวิองคุลีเนี่ยเข้ามาควบคุมนะครับ แต่สิ่งที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนเลยนะครับก็คือว่าทำไมนักฆ่าดาบทมิฬเนี่ยต้องไปฆ่าก็อดวิน แต่ที่แน่ๆเนี่ยการตายของก็อดวินนะครับทำให้เกิดกระบวนการขัดขวาง cycle ของพฤกษาทองนะครับผม เพราะเมื่อก็อดวินเนี่ยถูกสังหารด้วยดาบทมิฬที่ทำมาจากรูนมรณะนะครับ ทำให้เกิดไอเทมบางอย่างขึ้นมาในแดนมัชชิมาก็คือรากมรณะนะครับ ซึ่งรากมรณะเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นมานะครับทำให้ไปขัดขวางกระบวนการของพฤกษาทอง อีกทั้งยังทำให้เกิดผู้มีชีวิตในความตายขึ้นมาด้วยนะครับ หรือว่าพวกซอมบี้พวก undead ต่างๆในเกมนั่นแหละ ก็จะนับได้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแดนมัชชิมาเลยนะครับ เพราะนอกจากขัดขวางกระบวนการ cycle พฤกษาทองของพระมหาประสงค์แล้วนะครับ ยังทำให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตใหม่อย่างผู้มีชีวิตในความตายขึ้นด้วยนะครับ จากการคาดเดาและรวบรวมข้อมูลนะครับผม cycle หรือว่าระบบของอ่าพฤกษาทองเนี่ยคือ แรกเริ่มเนี่ยพฤกษาทองนะครับเคยอุดมสมบูรณ์ครับ แต่ก็เพียงแค่เสี้ยวกาลนะครับเฉกเช่นชีวิตทั้งมวล ก็อาจจะตีความได้ว่าตอนแรกเนี่ยพฤกษาทองนะครับสามารถแจกจ่ายพรแจกจ่ายพลังงานหรืออะไรเนี่ยให้ผู้คนได้นะครับ แต่มันก็ อยู่ได้ไม่นานอ่ะอยู่ได้เพียงแค่เสี้ยวเดียวเนี่ยเลยต้องเปลี่ยนวิธี จึงอาจจะเป็นที่มาของบัญญัติทองนะครับผมที่ทำให้ไม่มีความตายอยู่ในแดนมัชชิมาเนี่ยพอไม่มีความตายนะครับ ก็ผู้คนก็จะใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมายนะครับผมก็จะมีแค่คนบางประเภทเท่านั้นนะครับ ที่ว่าสูญเสีย จิตวิญญาณไปนะครับ ก็เลยกลายเป็นแค่ซากร่างกายที่ทำอะไรไปโดยไม่มีสติสัมปชัญญะ แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือปลูกฝังให้โหยหาความตายนะครับ แล้วก็ฝังหัวลงไปว่าความตายเนี่ยคือการหวนคืนสู่พฤกษาทองนะครับ จึงมีการมุ่งสู่มรณสถานนะครับ เพื่อเกาะรากของพวกต้นไม้หรือพฤกษาทองนะครับ นี่คือกระบวนการเก็บเกี่ยวพลังงานของพฤกษาทอง แต่ว่านะครับพอมีรากมรณะเนี่ยเข้ามาขัดขวางกระบวนการของพฤกษาทองนะครับทำให้บางส่วนเนี่ยเมื่อตายแล้วนะครับ ร่างกายยังมีชีวิตอยู่เนี่ยวิญญาณเลยปฏิเสธที่จะหวนคืนสู่พฤกษาทองครับ เป็นการขัดขวางกระบวนการขึ้นมา และหนึ่งในตัวละครนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับการตายของก็อดวินนะครับ อาจจะเป็นความเกี่ยวข้องห่างๆหรือว่าเรียกได้ว่าได้รับผลกระทบซะมากกว่านะครับ ก็คือเฟียนารีแห่งผู้วายชนนะครับ จากการคาดเดาบางส่วนเบื้องต้นนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าเฟียเนี่ยมีทักษะพิเศษที่สามารถ รับพลังชีวิตนะครับ จากการกอดวีรชนคนอื่นๆนะครับผมแล้วถ่ายทอดพลังชีวิตนั้นนะให้กับผู้วายชน เพื่อให้ผู้วายชนพวกนั้นนะครับ สามารถฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอีกครั้งได้นะครับผม ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเฟียเนี่ยเป็นแบบตัวแม่เลยนะครับของพวกผู้มีชีวิตในความตายนะครับ หรือว่าพวก Who Living in Death ก็ไม่แปลกใจครับผมที่ว่าพวกบัญญัติทองเนี่ยตามไล่ล่าพวกผู้มีชีวิตในความตาย หรือว่าไล่ล่าเฟียอย่างหนักนะครับ อย่างเช่นตัวละครที่ชื่อดีเป็นต้นนะฮะ ก็อาจจะสรุปได้ว่าเอิร์ธทีเนี่ยปลูกฝังความเชื่อนะครับว่าความตายเนี่ยเป็นการหวนคืนสู่พฤกษาทองนะครับ ฉะนั้นพวกผู้คนในแดนมัชฌิมาเนี่ยก็จะ มุ่งสู่มรณสถานหรือว่าพวกอ่าคาตาคอมใต้ดินเนี่ย เพื่อไปเกาะรากนะครับ เป็นการแบบหวนคืนสู่พฤกษาทองนะครับ จะได้แบบมีความสุข happy ending ประมาณนั้น แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ดันมีการขัดขวางขึ้นมานะครับ จากการตายของก็อดวินในคืนปฏิบัติการนะครับ เลยทำให้เกิดรากมรณะเข้ามาขัดขวางกระบวนการ cycle ของพฤกษาทอง จึงเป็นเหตุให้เกิดสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมาก็คือผู้มีชีวิตในความตาย อันนี้เนี่ยเดาล้วนๆนะครับ ผมว่ามันเป็นแผนการของราชินีมาริกานะครับผมที่ว่า จะ วางแผนการขัดขวางพระมหาประสงค์นะครับ จากตอนแรกเนี่ยขโมยพรไปจากอ่าก็อดฟรี แล้วก็ไล่ผู้มัวหมองทุกคนเนี่ยออกไปตายนอกแดนมัชฌิมานะครับ เพื่อที่จะรอวันหนึ่งเนี่ยจะได้พรแล้วกลับมาอีกครั้งนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเกมก็ยังไม่มีจุดเฉลยนะครับว่า ต้นสายปลายเหตุของการ ฆาตกรรมก็อดวินเนี่ย มาจากอะไรกันแน่นะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยขอจบไว้ที่เหตุการณ์ คืนปฏิบัติการกับการตายของก็อดวินนะครับ part ต่อไปเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่อง สรุปเกี่ยวกับ อ่า The Shattering นะครับ หรือว่า วันที่แหวนเอลเดนเนี่ยแตกสลายนะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ได้ครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ผมพูด ผิดหรือว่าพูดไม่ตรงเนี่ยก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ครับผม ถ้ายังไงขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ